มื้อนี้สิพามาชม มิสเตอร์โรเบิร์ต working ทำงาน เลาขนดิน เลาขนดินไปใส่อัน <laughs> พี่น้อง แล้วเอาไปใส่อันหลุมที่รถแล่นเป็นฮอยนะคะเนาะ โอ้ย โรเบิร์ตสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ขยันแท้ๆเด้ จัดไปเด้อพ่อใหญ่ เพราะว่า อัน คือบ่เทปูน เทซีเมนต์ปะนะ ใจเย็นๆ เพิ่นว่า ค่อยเป็นค่อยไปเพิ่นว่า ส่ำนี้ก่อนเพิ่นว่า เออ พุ่นเราไปถมฮอดพุ่น <laughs> เราไปถมพุ่นน่ะ เราไปถมบันไดมีน้ำ เราไปถมเบิด เราว่ามันต่ำเพิ่นว่า ไปพ่อใหญ่ จัดไปเด้อเจ้า บ้านเขาเจ้าเฮ็ดแนวนี้เนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็เอาจอบ เพิ่นถนัดแนวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ข่อยไปหา ข่อยพาลาวขับรถไปหาซื้อแนว อันนี้ แนวตักแนวนี้นะคะเนาะ มันสิอยู่ในร้านวัสดุก่อสร้างเท่านั้นขาย หาจนว่าลาวให้ลาวเอาจอบ ลาวเฮ็ดบ่เป็นว่า บ้านลาวบ่เคยเฮ็ดแนวนั้น อ้าว พ่อใหญ่ พุ่นน่ะ โอ้ย เอ็กเซอร์ไซส์ ออกกำลังกายในตัว ลดพุง ดีกว่าอยู่ซื่อๆ กินนั่งเล่น ลงพุง ลดพุง สุขภาพสิได้แข็งแรงพ่อใหญ่ จัดไปเลย โอ้ย บ่แม่นหักแล้วบ่
Break.
Break already. โอ้
Almost.
Have water มันน้ำ ไอ้ดินมันอมน้ำ มันหนักพ่อใหญ่ โอ้ย ขุดดินหนานี่มันก็ธรรมดาละ สิหนักจักหน่อยเด้อ มันอมน้ำ เอาไปเลยพ่อใหญ่ จัดไปเลย ไปเลย อ้าว Too much water เพิ่นว่า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้
Too much water.
แม่นแล้ว ดีแต่เป็นดินทรายเนาะ ถ้าเป็นดินเหนียวโอ้ย ขนไปพ่อใหญ่เอ้ย เฮ็ดไป ตอนเจอกันแรกๆอะบ่มีพุงดอก <laughs> อยู่ไปอยู่มาเนี่ยมีแนวใดมีพุงพู้นน่ะ กินก็บ่ได้กินหยังหลายเดะล่ะเนาะแปลก อายุหลายมันก็สั่งเป็นนะพี่น้องค่ะ จัดไปพ่อใหญ่ออกกำลังกาย ให้ข้อยเฮ็ดแนวนี้ข้อยเฮ็ดบ่เป็นเดะพี่น้อง ตักดินแนวนี้มันหนัก คันเอาจอบคือง่ายซั้นดอก เอาไป จัดไปพ่อใหญ่ เฮ็ดไป หายใจงับๆอะเจ้า <laughs> เออ หายใจพะงาบพะงาบแล้ว เฮ็ดไป เอา จัดไป นี่ค่ะ บรรยากาศ บ้านมาดาม ช่องจอม <laughs> จัดไปพ่อใหญ่ ลำบากจักหน่อยเด้อ หน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ลำบากจั่งซี้ล่ะ พ่อใหญ่ข้อยลาว พี่น้องลาว ลาวเฮ็ดงานจั่งซี้ได้ เพราะว่าอยู่ประเทศลาว ลาวเฮ็ดงานหนักเช่นกันนะคะ ลาวสิยกถุงกาแฟนะคะเนาะ ลาวเฮ็ดงานเกี่ยวกับยกถุงกาแฟใส่รถเทรลเลอร์นะคะ เว้าก็เว้าซะ ตอนลาวอยู่ประเทศลาว ลาวก็เฮ็ดงานแบบถุงกาแฟถุงใหญ่ๆ ถุงกระสอบนะคะเนาะ ยกกันสองคนจั่งซั้นน่ะ นั่นล่ะ ห่าเที่ยลาวก็เอารถตักเอา เราก็เลยเฮ็ดงานหมู่นี้ได้ คันเป็นฝรั่งบางคนเขาบ่มาเฮ็ดดอกพี่น้อง เนี่ย เขาบ่มาสนใจดอก แต่ว่าก็ดีเด้อพี่น้อง ข้อยก็มักแนวนี้อยู่ <laughs> ข้อยมักชีวิตแบบบ้านๆ ชอบชีวิตแบบบ้านๆ ไปไสก็ไปนำกัน เฮ็ดนำกันนะคะ ก็มีความสุขเลยค่ะพี่น้อง เงินบ่ พวกเราไม่ใช่คนรวย แต่มีกินมีใช้ อยู่ให้เป็นนะคะเนาะ อยู่ให้เป็น ก็อันไหนมันพอซื้อเราก็ซื้อ อันไหนบ่พอซื้อเราก็บ่ต้องซื้อนะ เวลาฝนก็ปรอยๆ มาแล้วพี่น้อง บางคนก็ว่า พวกเจ้าอยู่ เป็นแต่มีความสุขเนาะ พะนะว่า กะจ้า ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มีความสุขอยู่ เพราะว่าทุกข่อยอยู่เป็น ทุกข่อยบ่ได้อยู่แบบหรูหรา ทุกข่อยอยู่แบบ อยู่เพราะว่า อยู่ คือว่าเฮาอยู่แบบนี้ อยู่ตามมีตามเกิดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มาก บ่ได้อยากได้หลายพะนะว่า คันเฮาอยากได้หลาย เฮาก็ไปกู้หนี้กู้ยืมสินเขามา ก็เพิ่มหนี้เพิ่มสินอีกนะคะเนาะ อยู่เท่าที่เรามีนะคะ กินเท่าที่เราหาได้นะคะ มันก็มีความสุขนะพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นบ่เป็นจั่งซี้เด้เนาะ อยากได้นั่นอยากได้นี่พะนะ มันก็เฮ็ดให้เฮาทุกข์นะพี่น้อง อยากได้หลายก็ทุกข์หลายนะ อยู่แค่นี้ล่ะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะพี่น้อง เอาฝรั่งเฮ็ดงานมาฝาก ขอบพระคุณทุกการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นล่ะ เศร้าหอบหาบอยู่ <laughs> สิรอดบ่เนาะ เออ รอดบ่เนาะพ่อใหญ่ จัดไป